อ่างทอง
เมืองนักสู้แห่งแผ่นดิน
ของแผ่นดิน ปัจจุบัน
ชื่อเสียงยังระบินด้านการเกษตร
ชื่อเสียง ด้านการเกษตร
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วันนี้นะครับ แผ่นดินของเมืองอ่างทอง หรือเมืองวิเศษชัยชาญเก่าในอดีต จะต้องสูงขึ้นกว่าเมื่อครั้งที่ คนไทยที่นี่ออกสู้รบกับพม่า นั่นคือคนปัจจุบันที่สร้างผลงานด้าน วิชาการการเกษตร ด้านการเลี้ยงสัตว์นกกระทานะครับ ฟูเฟื่องไปทั้งแผ่นดินไทย แผ่นดินทอง และไม่มีใครรู้จักเขาอเนกฟาร์ม ซึ่งมีลูกฟาร์มกระจายความเสี่ยงอยู่ทั่วทั้งประเทศ วันนี้มีการสรรหา แล้วก็คัดเลือก ก็ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว แต่วันนี้มาดูว่าความคิดจิตใจของพี่เนกนั้นเป็นอย่างไรที่สร้างเรื่องของนกกระทาขึ้นมา พวกเราเป็นสื่อนะครับ พี่น้องซึ่งเป็นพรรคพวกวันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตามาให้กำลังใจพี่เนก และหวังว่าอ่างทองนี้ จะสร้างชื่อนะครับ เหมือนกับคุณอ่างทองนักสู้ ให้กับมาระบืออีกครั้งในฐานะนายกในฐานะอดีตนายกสมาคม สื่อมวลชนเกษตรนะฮะท่านให้กำลังใจพี่เนกนิดนะฮะ
ครับต้องขอขอบคุณมากทีเดียวครับคือเท่าที่ผมรู้ข่าวเรื่องนี้ว่าได้มีการสรรหาปราชญ์เกษตรแผ่นดินซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากที่ผมสนใจเพราะว่าเราเป็นนักข่าวสายเกษตรเนี่ยซึ่งได้ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็เห็นควรเลยทีเดียวพอทราบว่าอเนกสีเขียวสดเนี่ยผมก็นึกถึงวลีหลายวลีของท่านที่ได้พูดออกมานะฮะถึงเรื่องของการที่ว่าเช่นว่า กินแบ่งไม่ใช่กินรวบอะไรเนี่ยนะมีมีการแบ่งปันเวลา
ครับครับความคิดท่าน
มีการค้าขายนะ
ครับครับ
มีการสร้างสรรค์คือคำพูดแต่ละคำพูดเนี่ยมีการสร้างสรรค์อย่างเนี้ยเลี้ยงนกกระทาเนี่ยนะ
อืมอืม
แกก็เอาขี้นกกระทาเนี่ยเอามาเป็นมูลค่ามาขายให้เป็นปุ๋ยได้
อืม ครับ ครับ
เลยบอกว่าเลยก็มีวลีออกมาว่าขายขี้ดีกว่าขายเสียง
ครับ
คือมันเป็นคำที่แปลกๆที่ออกมาคือทำให้เราเนี่ยเกิดความสนใจแล้วก็ติดตามมาในฐานะที่เราทำข่าวสายเกษตรเนี่ยเราทำทุกสาขานะสาขาพืชสาขาสัตว์สาขาประมงแต่พอมาทำสาขาสัตว์มาทำด้านนี้เนี่ยมาเห็นคุณอเนกสีเขียวสดได้
อืม
ประสบความสำเร็จแล้วก็ทราบว่าฟาร์มนกกระทาเนี่ยในระดับอาเซียนเลยทีเดียวนะเป็นระดับที่ว่าใหญ่มากซึ่งท่านก็พูดอีกบอกว่าบอกว่าเราใหญ่ขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าเรามีการรวมกลุ่มรวมตัวกันหลายๆคนเราไม่ได้ใหญ่คนเดียวแต่ว่าเมื่อหลายคนได้มารวมกันเนี่ยก็ทำให้ใหญ่ขึ้นซึ่งอันนี้พอผมทราบข่าวเรื่องนี้เนี่ยผมต้องรีบตอบรับ
ครับถูกต้องฮะ อืม
รีบตอบรับและจะต้องมา ไม่ได้มาทำข่าววันนี้แต่ว่ามาดูมาดูด้วยความภาคภูมิใจด้วยเห็นว่าเป็นเกษตรกรรายหนึ่งเนี่ยที่ควรจะได้รับแล้วก็ผมเห็นด้วยนะครับว่า
อืม
ทางการที่เขาจัดรางวัลอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญที่คำนวณเพราะเนื่องจากว่าเราเราจะต้องเอาพลังนี้เป็นพลังบวกให้กับเกษตรกรของแผ่นดิน
ครับ อืม ครับ
เลยการที่ให้รางวัลปราชญ์แผ่นดินเนี่ย ผมคิดว่าผมจะต้องขอชื่นชมแล้วก็ชื่นชมกับคณะกรรมการสรรหา
อืม
ซึ่งได้มองเห็นคนได้มองเห็นค่า
อืมตาถึง
ได้ตาถึงได้รู้ว่าได้รู้ว่าทองแท้หรือทองเทียม
<laughs> อ่าอ่าอ่า
นะนะฮะ
ได้
ในเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะ
อืม
บอกพี่น้องแล้วก็บอกดังๆเลยทีเดียวนะครับว่าอันนี้คือต้นแบบครับเป็นไอดอล
อืม อืม
เป็นตัวอย่างของเกษตรกร
อืม
ที่เราได้สัมผัสเราเป็นนักข่าวเนี่ย เราก็พยายามที่จะติดตามผลงานเกษตรกรทั่วประเทศ
อืม
แต่เราก็ได้ไปเห็นแล้วว่า
ครับ
คนที่สำคัญสำคัญเนี่ยเราจะต้องยกย่องเชิดชูแล้วเอามาเป็นต้นแบบเป็นไอดอลเพื่อที่จะให้อนุชนคนรุ่นหลังเนี่ยได้ใช้เป็นตัวอย่างและนี่ก็เป็น ถือว่าเป็นสถาบันการศึกษานะ
อืม
ถือว่าเป็นสถานที่เรียนรู้ทั้งประชาชนทั่วไปทั้งนิสิตนักศึกษาคนมาฝึกงานต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ได้มาเรียนรู้ด้วย แล้วไปดูภาพกิจกรรมต่างๆที่ท่านไปออกงานไปทำอีเวนต์ไปทำอะไรต่างๆเนี่ย
อืม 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 อ่า
มันเห็นถึงไอ้บุคลิกภาพถึงความ
อืมสุดยอดสุดยอดคน
สุดยอด
เนาะ
สุดยอดคน
อ่ะ
นะครับ
อาจารย์ถวิลสรุปเลย
ครับผมครับก็สรุปว่าผมเห็นด้วยแล้วก็ขอแสดงความชื่นชม แล้วขอให้บรรลุเป้าหมายแล้วก็ขอเป็นขวัญกำลังใจให้กับอเนกสีเขียวสดในครั้งนี้
อ่าอ่า
ซึ่งกำลังจะเป็นปราชญ์แห่งแผ่นดิน
อืม
กำลังจะเป็นปราชญ์เกษตรที่ ทุกคนนิยมยกย่องโดยเฉพาะพี่น้องชาวอ่างทองครับ
อืม อ่า
สรุปว่า
ดีดี
ดี ดี
ดี
ดี
ในฐานะที่ว่าเป็นคนรู้จักกันเป็นสื่อสำคัญอีกสื่อหนึ่ง ของอ่างทองเนี่ยนะครับคลุกคลีกับคุณอเนกมายาวนาน วันนี้อ่างทองจะมีปราชญ์ของแผ่นดินนะครับ ด้านเกษตรเนี่ย เพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง มันส่งผลต่อเมืองอ่างทองอย่างไรครับ
ครับครับก็ ขอขอยินดีนะครับที่ เห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณถวิลนะครับซึ่งเป็น สายสื่อเกษตรทางด้าน
อืม
ส่วนกลางนะครับ ก็ก็หลายๆอย่างฮะก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณอเนก ที่ได้รับรางวัล ปราชญ์ทางด้านเกษตรของ
เป็นดี
ประเทศนะฮะของแผ่นดิน ก็หลายๆอย่างอย่างที่คุณทวินได้พูดกล่าวนะฮะผมก็ขอสนับสนุนว่า มีอีกคำหนึ่งที่ผมประทับใจคือ คุณอเนกเนี่ยพยายามจะตอกย้ำคำพูดที่ว่า เราจะกินแบ่งไม่กินรวบ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นการแสดงออกแล้วก็เสียสละ ให้สมาชิกเนี่ยได้เข้าใจว่าถ้าเรารวมกลุ่มแล้วเนี่ย มันจะเป็นพลัง ในการต่อต้าน ที่เราจะไม่ได้ถูก กดราคา จาก พ่อค้านะฮะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ รากฐานของกลุ่มเนี่ยแข็งแรงนะและโดยเฉพาะเนี่ย ความพิเศษของคุณอเนกเนี่ยที่ได้ รับการพิจารณา แล้วก็สรรหาในวันนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่า คงจะได้เป็น นักปราชญ์ทางด้านสาขาเกษตร ของประเทศนะ ก็ใน ความคิดเห็นของผมคุณอเนกเนี่ยมีวิสัยทัศน์ และมีความคิดนอกกรอบ ซึ่งทำอะไรหลายๆอย่างที่เป็นผลงานออกมาเนี่ย รู้สึกมันทำให้คนอ่างทองในฐานะที่ผมเป็นสื่อของคนอ่างทอง นะ
มีความภูมิใจ
ก็มีความยินดีและภูมิใจ ในรางวัลนี้อย่างสุดซึ้งนะแล้วมันเป็นรางวัลที่จะสืบทอด ไป สู่ลูกหลานนะฮะ ให้สืบทอดเจตนารมณ์ของผู้นำครอบครัวอย่างคุณอเนกนะฮะ ก็ยินดีกับคุณอเนกด้วยครับวันนี้ตั้งใจมาเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจคนดีของ แผ่นดิน
อืม
นะของจังหวัดอ่างทองมีความภูมิใจมากครับในฐานะที่เป็นคนอ่างทองครับ สรุป อ่างทองวันนี้
จึงมีทองล้นอ่าง
จึงมีทองล้นอ่าง
อ่างทองวันนี้จึงขอบอกน้องพี่ว่าแดนดีของถิ่นภาคกลาง มีปราชญ์เกษตรแห่งชาติที่ท่านไว้วาง อเนกสีเขียวสดน้องนางเขาเป็นคนทำให้แผ่นดินนี้ ก็ในฐานะที่ท่านเป็นปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็วันนี้เกษตรกร รายหนึ่งของอ่างทองซึ่งทำ นกกระทาเลี้ยงนกกระทาจนมีชื่อเสียงกระฉ่อน แล้วคนหันมามอง นะครับคนมามองด้วย ด้วยความสนใจ นะเขาได้สร้าง ตำนานขึ้นที่อ่างทองกับฟาร์มนกกระทาตรงนี้ฮะ ท่านจะให้กำลังใจเกษตรกร ผู้เลี้ยงนกได้อย่างไรครับ
ก็สำหรับ คุณอเนกศรีเขียวสดนะฮะซึ่งเป็นเกษตรกร
ครับ
ผู้เลี้ยงนกกระทาในจังหวัดอ่างทองนะฮะท่านเนี่ยเป็นผู้มีความรู้นะฮะมีองค์ความรู้ด้วยวิชาการและประสบการณ์ครบถ้วนนะฮะแล้วก็สามารถที่จะให้ แรงบันดาลใจเกี่ยวกับการดำรงชีวิตการดำเนินชีวิตของตัวเกษตรกรซึ่งท่านเนี่ยมีการศึกษาไม่สูงแต่ว่าสามารถประสบความสำเร็จได้เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นคุณูปการกับภาคเกษตรนะโดยเฉพาะภาคปศุสัตว์หรือภาคอื่นไม่ว่าจะเป็นประมงหรือทางพืชนะครับในส่วนนี้ทางสำนักงานปศุสัตว์เนี่ยเคยได้ความร่วมมือจากท่านมาโดยตลอดในงานของจังหวัด
ครับ ครับ อืม ครับ
นะไม่ว่าจะจัดงานกาชาดงานของดีเมืองอ่างทองนะหลายๆงานที่เป็นการท่องเที่ยวที่ เพื่อส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวของอ่างทองท่านให้การสนับสนุนในภาคปศุสัตว์ที่ไปจัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดความ รื่นเริงนะครับสนุกสนานนะฮะโดยไอเดียของท่านนะฮะไอเดียของท่านเป็นคนคิดริเริ่มนะฮะสนับสนุนมาโดยตลอดครับ
ก็นะ ก็ต้องยกย่องกัน
ครับก็ก็ต้องยกย่องฮะให้เป็น
บุคคลเยี่ยงนี้
ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินนะฮะมีความเหมาะสมครับในภาพที่ผมมาทำงานที่อ่างทองนี้เห็นว่าเหมาะสมครับ
อืม อ่า ครับ ครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับ ของจังหวัดอ่างทอง ซึ่งทำสิ่งนี้มาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี แล้ววันนี้ทุกคนเล็งเห็นถึงบทบาทและก็ความสำคัญทุกคนจับจ้องมาที่นี่ ก็สร้างความสุขให้กับแผ่นดินอ่างทอง แผ่นดินอ่างทองสูงขึ้น สูงขึ้นและสูงขึ้น เยี่ยงในอดีต เป็นแผ่นดินแห่งนักรบนักสู้ เป็นไงฮะ ทุกคนเห็นความสำคัญที่พี่ทำ
ก็ก็ขอบคุณหลายภาคส่วนนะครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญที่เราประกอบอาชีพมานะครับ ทำงานมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ สิ่ง ที่เรามุ่งหวังไว้อย่างยิ่งก็คือ ต่อไปนี้เนี่ย เราจะ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินด้วยสิ่งที่เราที่เราจะทำอย่างเต็มที่และเต็มใจตลอดไปนะครับ เราจะขอบคุณ เราจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่เราเกิดมา ตลอดชีวิตของความเป็นเกษตรกรครับ
ครับ และสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ได้สร้างสรรค์ไว้เนี่ยนะ ก็ถือว่า นี่แหละคือการตอบแทนแผ่นดินเกิด
ครับ
เราได้คิดค้นเราได้นำนวัตกรรมต่างๆมาใช้กับการฟาร์มนกกระทาของเราอะนะฮะ นี่แหละ เรามอบให้แผ่นดินแล้ว ตรงเนี้ยคนก็สานสืบต่อกันไป เนาะ ถือว่าเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับชาติ ให้กับประเทศให้กับสังคม ให้กับ อาหาร นะ คนต้องรู้อาหารพี่สร้างอาหาร อาหารชั้นดีด้วยคุณภาพด้วย ถูกต้องไหมฮะ
เป็นความเป็นความมั่นคงทางอาหารแล้วครับนะครับเพราะว่าเอ่อเราประกอบอาชีพนี่คืออาชีพคือปัจจัยสี่
อ่าอ่า อ่านี่แหละ อืม
นะครับที่จะสามารถเลี้ยงประชากรโลกต่างเราก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ เอ่อผู้ที่สร้าง เอ่อสิ่งที่ดีๆให้ไว้กับชาติกับแผ่นดินนะครับ
อ่าเหรอได้ครับ แต่นี้ในฐานะนายกสมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยนะ
ครับ
ท่านท่านท่านมองเรื่องนี้อย่างไรครับ
คุณอเนก ศรีเขียวสดนะครับ เป็นผู้ชายที่มาจากดินนะครับ เริ่มต้นมาจากดิน มาเจอนก นกสามารถสร้างเครือข่ายได้นะครับ สร้างมวลชนได้ สร้างให้ผู้คนรู้จักนก แบ่งปันนะครับ เป็น sharing ตัวจริงนะครับ เป็นผู้ชายที่ worldwide ที่สุด สิ่งที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ เป็น screen แฟมได้อ่าเป็น การันตีได้หมดเลยครับ ทั้งต่างประเทศและในประเทศนะครับ นี่คือสิ่งที่เราทำให้เห็นว่าคนทุกคนที่ผ่านมานะครับณเวลา สามสิบ ปีนะครับ ผ่านหนังสือเล่มนี้การันตีได้เลยนะครับว่าอันนี้แหละครับที่เขาบอกว่า อเนกคือใคร ผมเป็นสื่อมวลชนผมเห็นแล้วนะครับแทบอึ้งเพราะว่า ทุกสำนักมาและมีสื่อต่างประเทศด้วยนะครับ นี่ครับเป็นสิ่งการันตีว่า ถ้าเขาจะเป็นปราชญ์หรือไม่ได้เป็นปราชญ์นะครับ วันนี้เขาให้จริง ๆนะครับข้าราชการบำนาญที่ไม่ได้ไปไหนอยู่ที่นี่หมดครับ ชาวบ้านไม่มีอาชีพเขาอยู่ที่นี่หมดเลย อเนกสามารถสร้างมาจากนก นกทำให้รู้จักคนทั่วไปไม่ใช่แค่อ่างทอง แต่รู้จักคนทั้งในประเทศจนถึง worldwide ไปทั่วโลกครับ นี่คือเรื่องราวดีๆนะครับ ที่บอกว่า
อืม
ความเป็นสื่อของผมเห็นแล้วผมน่าอึ้งเพราะว่าการการันตีแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยไม่ใช่
ครับ
เมื่อวานผมเห็นพี่เนกไปเดินซื้อกระดาษในตลาดเนี่ย แล้วให้ลูกน้องเขียนเนี่ย
เขียนเร็วขนาดนี้เหรอ
เออ
โอ้พี่คำรณ
แล้วคุณจะคุณจะบอกว่าต่างชาติมาเขียนที่ไหนนี่
นี่เร็วภาษาจีนนะมึง
<laughs> เขาตรุษจีนเนี่ยซินเอียยู่จีซินนิโยไฮ
เออเนี่ยเนี่ยภาษาจีนเนี่ยนะนี่ตัวจีนพอดีใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย ตรุษจีนใช่
มันคนละหน้า
เขียนกันเมื่อคืนนี้เอง
โอ้เหรอโอ้ยนะ
เอาต่างประเทศหน่อยได้ดูต่างประเทศดู
ดูสิ ดูต่างประเทศ
เห็นไหมฉันรักเธออะไรเนี่ย
ชื่นชมหน่อย
อ่า
คุณต้องอ่านให้ชัด
คือดูที่มันเป็นเป็นคลิปใครหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ล้อเล่นล้อเล่นนะ
เออนี่ครับน่ารักนะฮะ
เออเออเออ
นี่ครับนี่ครับทำไปเนี่ยครับ
อ่าอ่า
เขียนได้ยังไงครับ
อ่า
นี่ครับเป็นกระดาษสาด้วยนี่ครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าผมบอกอย่างนี้ก็มีด้วยกันแล้วกันนะ
หนุ่มอ่างทองก็หลงรักน้องการดาโอแม่สาวชาวนาแม่สาวชาวนาบ้านทุ่ง อย่าตัดไมตรีพี่นี้ไม่ใช่หนุ่มกรุงพี่ก็เป็นชาวทุ่งอยู่จังหวัดอ่างทองเหมือนกัน เรารักกันน้องอย่าหวั่นเลยนะน้องที่จะทำนาน้องน้องเก็บเงินซื้อทองมามัน อย่าเรียกให้แพงอย่าแกล้งพี่เลยแจ่มจันเราต่างชาวนาด้วยกันสักสามสี่พันก็ดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ